สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส จัดกิจกรรมเดินวิ่ง สมาธิวิสาขพุทธบูชาถือศีลห้าลดละอบายมุขครั้งที่ 24 เนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ในปีนี้จัดใหญ่พร้อมกันกว่า 73 สนามทั่วไทย ในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ และสำหรับกรุงเทพจัดขึ้นที่สนามชัย สวนสรานรม ภายใต้แนวคิด Mindfulness Pathway เส้นทางวิ่งแห่งสติและความรู้สึกตัวส่งเสริมให้ประชาชนหันมาใส่ใจสุขภาพกาย และใจควบคู่กับการถือศีลห้าและละเว้นอบายมุขซึ่งเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ มีสมาธิและมีคุณธรรมนำไปสู่สังคมที่สงบสุขและยั่งยืนต่อไป
การจัดงานในวันนี้ค่ะสสสค่ะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญค่ะของการมีสุขภาพที่ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีกิจกรรมทางกายนะคะในชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งการบริโภคอาหารเพื่อ ที่เหมาะสมนะคะรวมถึงการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอนะคะก็เลยเป็นที่มาค่ะว่าเราอยากให้คนไทยค่ะมีสุขภาพที่ดีและในโอกาสวันสำคัญ ครั้งนี้ค่ะก็คือวันวิสาขพุทธบูชาค่ะเราได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายค่ะโดยเฉพาะสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งนะคะในการที่จะจัดให้เกิดการเดินวิ่งสมาธิค่ะตามที่ท่านอาจารย์หมออุดมศิลป์ศรีแสงนามนะคะท่านได้ดำริไว้ค่ะว่าในส่วนของการเดินวิ่งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใครนะคะให้แข่งกับตัวเองให้อยู่กับตัวเองให้ใช้สมาธิมีสติในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็เราก็เลยปรับในการใช้ชีวิตปกติเนี่ยค่ะมาในเรื่องของการวิ่งโดยอาศัยเรื่องของวิ่งสมาธิเนี่ยแหละค่ะเข้ามาเป็นตัวเชื่อมมาเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีสติอยู่กับชีวิตประจำวันของเราอย่างมีสุขภาพที่ดีนะคะด้วยการที่จะห่างไกลจากเหล้าบุหรี่และสิ่งเสพติดรวมถึงการใช้ชีวิตที่ไม่เสี่ยงกับปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะคะรวมถึงสสเองค่ะพยายามที่จัดสภาพแวดล้อมค่ะให้เอื้อต่อการมีกิจกรรมทางกายนะคะจะเห็นว่าในครั้งนี้ค่ะมี50หรือ60สนามนะคะที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกท่านค่ะในทุกช่วงวัยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยทำงานหรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุเองค่ะเข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะเนื่องจากว่ากิจกรรมในวันวิสาขพุทธบูชาเนี่ยค่ะวิ่งวิสาขพุทธบูชาเนี่ยค่ะเปิดรับกับทุกช่วงวัยค่ะแล้วก็อยากเชิญชวนค่ะ
ก็ทางสมาพันธ์ก็สนับสนุนการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ โดยเป็นไฮไลท์ที่ในการจัดงานก็คือการ ฟังธรรมนะครับ แล้วก็ใส่บาตรนะครับ แล้วก็มี ปฏิบัติธรรมเรื่องของสมาธิแล้วก็ เวียนเทียนนะครับโดยให้เครือข่ายทั้งต่างจังหวัดและในกรุงเทพเนี่ยได้มีกิจกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นวันของพระพุทธเจ้านะครับในส่วนกลางเราจัดที่วังสราญรมย์นะครับแล้วก็มีการจำลองนะครับสวนวังสราญรมย์ให้เป็นเหมือนคล้ายๆกับการเข้าไปในวัดนะครับแล้วก็มีประชาชนเนี่ยที่ให้ความสนใจมาร่วมงานเนี่ยเมื่อปีที่แล้วก็มากนะเต็มสนามวังสราญรมย์เลยนะครับก็ในปีนี้นะครับอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนะครับ นะฮะเราจัดที่สวนสราญรมย์นะครับสมัครก็200 บาทนะครับแล้วก็มีเสื้อ1ตัวนะครับแล้วก็มีแจกพระ ผงนะครับแล้วก็มีอาหารการกินที่เราให้กับนักวิ่งที่ไปร่วมกิจกรรมนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนไทย ที่เป็นชาวพุทธ เพราะวันวิสาขบูชาถือว่าองค์การยูเนสโกแห่งสหประชาชาติประกาศให้เป็นวันสำคัญของโลกเป็นวันพระพุทธเจ้า ดังนั้นเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธ ถึงแม้เราทำกิจกรรมด้วยกันออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่ง แนวคิดเรื่องจิตแข็งแกร่งต้องอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำให้เป็นจริง นั่นคือจิตแข็งแกร่งต้องมีสมาธิ กายแข็งแรงต้องออกกำลังกายถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้ให้มันกลายเป็นวิถีชีวิต ไม่ใช่ทำแค่เฉพาะวันพระพุทธเจ้าหรือวันวิสาขบูชาเท่านั้นแต่อยากให้ทุกลมหายใจของเราเนี่ยเป็นลมหายใจแห่งสติเป็นลมหายใจแห่งสมาธิ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ก็เพราะลมหายใจการหายใจหรืออานาปานสติ ก็เป็นเรื่องที่พระองค์ พบความจริงพบเรื่องของ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็สอนให้ผู้คนที่ ศรัทธาได้เจริญรอยปฏิบัติตามเพราะสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่ดีเยี่ยมของโลกควรจะอยู่ในจิตวิญญาณของเรา คนไทยและชาวพุทธทุกคนครับ
ก็ขอขอบคุณทางสสสนะครับแล้วก็สมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพไทยที่มีงานดีๆให้กับคนไทยเรื่องของสุขภาพนะครับฝากพี่น้องสื่อมวลชนช่วยกระจายข่าวแล้วก็ช่วยเชิญชวนพี่น้องชาวไทยมาร่วมกันเดินวิ่ง <coughs> สมาธิ ในวันวิสาขบูชาด้วยครับขอบคุณครับ
สมาพันธ์ก็กำหนดการจัดงานขึ้นทั่วประเทศนะครับในวันอาทิตย์ที่ 11 ซึ่งเป็นวันตรงกับวันวิสาขพุทธบูชานะครับและจัดวิ่งทั่วประเทศนะครับก็ประมาณ70 กว่าสนามนะครับแล้วก็มีผู้เข้าร่วมงานครั้งนี้ประมาณสัก คิดว่าคงจะถึงวันวิ่งเนี่ยคงจะได้ 50,000 คนนะครับแล้วก็ค่าสมัครก็200 บาทระยะทางที่วิ่งกำหนดไว้ก็คือ5 กิโลนะครับก็เรียนเชิญนะครับเข้าไปดูรายละเอียดที่ไทยจ็อกกิ้งนะครับของสมาพันธ์นะครับ